ปุ๋ยน้ำ VK Plus 15 0 10 ประกอบไปด้วย คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีน นิกเกิล แคลเซียม VK Plus 15 0 10 มีสารจับใบในตัว มีสารเร่งเต่งทำให้พืชสมบูรณ์ แข็งแรง มีส่วนผสมของปุ๋ยเกล็ดใช้ในการแช่เมล็ดพันธุ์ทำให้แตกรากไว ป้องกันโรคพืช และรักษาโรคพืชได้ในตัว ประหยัดลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต VK Plus 15 0 10
สวัสดีครับ วันนี้ผมสมานธรรมตะคุครับ รัฐวัฒน์กรุ๊ปวันนี้ลงพื้นที่นะครับ มาดูแปลงข้าวโพดในช่วงของรัฐวัฒน์จัดเต็มนะครับ มาดูแปลงข้าวโพดของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ ตัวราชินี VK นะครับ ปรากฏว่าเดี๋ยวผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ วันนี้อยู่เขตที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ อำเภอแม่วงตำบลเขาชนกันบ้านตะรุกคอยน้ำเดี๋ยวเราไปถามนะครับ เจ้าของแปลงกันอยู่ข้างหลังกำลังเดินชมมีหลายๆ คนติดใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ กำลังเดินชม เดี๋ยวเราไปถามว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในผลของการใช้พอใจไม่พอใจขนาดไหน เราไปกันเลยครับ ไปเลย ครับนุ่น ก็เดี๋ยวเราดูแปลง เรื่อยๆนะครับ ก็จะมี เจ้าของแปลงแล้วก็มีคนสนใจ นะครับ มาดู ข้าวโพด เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึก ของ ผู้บริโภคดู แต่ในขณะที่ผมเดินมาเนี่ย ท่วมหัว นะครับ ท่วมหัวเลยนะครับ แล้วก็ บางต้นเรากำลังเห็นว่า ออก2 ถึง 3 ฝัก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของ ที่กำลังใช้ นะครับ แล้วก็มีผู้ที่สนใจ เข้ามา ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนกันนะครับ สวัสดีครับ มีใครบ้างเอ่ยโอ้ยตกหลุม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะชื่ออะไรแนะนำหน่อย
ชื่อนางพนาวานหยีสันเทีย
ครับชื่อเอาชื่อเล่นจะได้ติดต่อง่ายๆ
ชื่อเขียว
ชื่อคุณเขียว วันนี้เรายืนอยู่พื้นที่ที่ไหนเอ่ย
บ้านตลุกไข่น้ำ
บ้านเจ้าไข่น้ำเดี๋ยวเรายืนมุมนี้ก็ได้เดี๋ยว มันอาจจะแดดหน่อยนะครับ บ้านตะลุกไข่น้ำตำบล
เขาชนกัน
อำเภออะไรครับ
แม่วง
จังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์
คุณเขียวนะครับ ได้รู้จักกับราชินี VK นานหรือยัง
ประมาณ
ประมาณช่วงไหน ตามที่ได้เอามาใช้
1 เดือนน่ะ
1 เดือน ไปได้มาจากไหน
พอดี
แจก
แจก
เห็นบอกได้รับแจกตัวทดลอง
จ้ะได้รับแจก ไปทดลองฉีดผัก
นะครับ ตอนแรกเชื่อไหมฟังเขาคุยแล้วเชื่อไหมว่ามัน จะได้ผล
เชื่อครึ่งนึง
เพราะว่า ฟังคุยแล้วเหมือนไม่น่าเป็นไปได้เนาะ
จ้ะใช่
ก็ปรากฏว่าเอามาฉีดข้าวโพดของตัวเอง
จ้ะ
พอฉีดแล้ว อันนี้ข้าวโพดนี่ ฉีดกี่วันแล้วครับ ต้องถามงี้ก่อน
ประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์10 กว่าวัน
ที่แรกมันนอกน้ำ
มันน็อกน้ำ
มันเหลืองมันจะตายอยู่แล้วอ่ะ
มันจะตายอยู่แล้ว <laughs> ฉีดแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นจ้ะพอได้อาทิตย์นึงก็เหมือน เขียวขึ้นเขียวขึ้น
เขียวขึ้นเขียวขึ้น
จ้ะ
แล้วเห็นบอกว่าบางต้นนี่ฝัก
3 ฝัก
ปกติเคยมีอย่างนี้ไหม
3 ฝักก็มี2 ฝักก็มีปกติก็ไม่มี
ไม่มีนะพอใจไหมพอใจไหม จากการใช้ราชินี VK ถือว่ามีการ
พอใจจ้ะ ถือว่ายาก็คุณภาพดี
ดีเนาะ
จ้ะ
นะครับ ฉีดไปกี่รอบแล้ว
ขีดรอบเดียว
ฉีดรอบเดียวโอ้เพิ่งรอบเดียวเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เพิ่งรอบเดียวที่เห็นนี่ ถ้าพูดคุณเขียวยืนนี่ก็ต้องน่าจะสูงแต่ว่าผมว่าต้นนี่ โห น่าจะอลังการอยู่
ประมาณ180 เซนนะมั้ง
นะครับ 180
หนู 65แล้วอะ
โอ้โหน่าจะ80 190เกือบบางต้น200 เซนเข้าไปอันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่วันนั้นได้รับแจกเนาะชื่ออะไรครับ
ทองกล้วยแก้วกองสีจ้า
ทองกวยแก้วกองสีเอาไปฉีดกาอะไร
กับผัก สวนครัวจ้า
ผักอะไรบ้าง
ถั่วบวบมะเขือ
เป็นยังไงบ้าง
โอดกดีค่ะ
ตอนนั้นที่ไปแจกเนี่ยผักมันเหมือน
เหมือนเหี่ยวเหี่ยวลูกไม่โต
ที่ เหี่ยวๆเหมือนลูกไม่ดกแล้วก็มันกรอบเหมือนจะ
ต้นมันเหมือนจะตายมั่งอะไรมั่งนะพี่
ตายเนาะไปเริ่มจากผักก่อนนะครับ
จ้ะ
อยากจะมีอะไรแนะนำไหมเผื่อใครสนใจบอกชื่อเบอร์โทรอีกรอบนึง
จ้ะ ชื่อเล่นชื่อเขียว
เบอร์โทร
เบอร์โทร 081 283
ครับ 283
8671
8671นะครับเดี๋ยวก็ติดต่อถามรายละเอียด
ถามรายละเอียดได้
แล้วก็ถ้าต้องการจะใช้ผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อซื้อได้เลยเนาะ
จ้าจ้ะ
ก็บริการเดี๋ยวส่งฟรีทั่วประเทศเดี๋ยวคุณเขียวส่งฟรีทั่วประเทศ
จ้ะ
เจ้าเดียวเจ้าเดียวพอเจ้า
จาก ก็เนี่ยครับจากกลุ่มตัวแทนของเรานี่เป็นผู้บริโภค
กลุ่มเดียวกันจ้ะ จ้ะ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับทั้งคุณเขียวทั้งคุณน้าที่ มาให้คำถามแล้วคำตอบแล้วก็สร้างความมั่นใจให้สำหรับ ผู้บริโภคนะครับฝากจริงๆเรามีสองแบบนะครับเรามีแบบ ราชินี VK ไอตัวราชินี VK นี่สีชมพูเร่งนะครับเร่งดอกเร่งต้นเร่งการขยายเติบโตแล้วก็เพิ่มรสชาติส่วนสีเขียวเนี่ยช่วยในเรื่องของการเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักนะครับก็กำลังใช้ตอนนี้ใช้ที่ราชินีอยู่เนาะ
ใช่พี่
ก็ต่อไปก็พอ เริ่มที่จะมีเมล็ดก็น่าจะไปต่อด้วย
ไปใช้สีเขียว
ตัว VK พัทนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็เดินชมไอ้นี่ของเจ้าของได้ไหมนี่
สวัสดีค่ะ จ้ะของเจ้าของเลยเนี่ยถึงนู่น
โอ้โหที่นี่เป็นดงข้าวโพดเนาะ
<laughs> ดงข้าวโพด
ต้องเข้ามาเมื่อกี้ตกใจบ่โอ้มันเหมือนดงข้าวโพด
ใช่ รู้สึกว่าจะดีมากๆเลยเนาะ
แต่ถามว่าดีอะครับ
ดีมากดีมาก
ดีมากนะครับบางต้นเนี่ยอย่างต้นนี้รู้ว่าก็สองฝักเลยเนาะ
ตั้งแต่ทำมาก็เพิ่งปีนี้แหละชุดเนี้ยที่ดี
แต่ดูตอนแรกก่อนที่จะฉีดแล้วมันเขาเรียกอะไรนะ
มันนอกน้ำ
มันน็อกน้ำ
มันเหลือง
แต่ถือว่าฟื้นไวในระดับตีว่าสัก10
ฟื้นไว
กว่าวันนี่ถือว่าโอเคอยู่นะเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวตอนเขาเรียกอะไรนะตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย
ดูน้ำหนักดูน้ำหนัก
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเม็ดเต็มไหม
จ้ะใช่ จ้ะ
ถ้าเม็ดเต็มแล้วก็โอ้น่าจะ แต่ว่าพี่น้องตัวแทนทั่วประเทศนะครับถ้าดู คลิปนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามทางคุณเขียวได้เลยนะครับตรงไหนก็ได้ทักมานะครับทักมาแล้วก็เดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรไปนะครับสนใจว่าเอ้ยใช้จริงหรือเปล่านะครับโทรมาพูดคุยสอบถามวิธีการได้นะครับวันนี้รายการรัฐวัฒน์จัดเต็มนะครับล่ำลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ลุงดำปลูกผักผลไม้ ปัจจัยทำไรทำนา เอาหน้าสู่ดินเอาหลังสู่ฟ้าเพราะเราเกิดมาเป็นเกษตรกรค่าปุ๋ยค่ายามันแพงทุนแรงด้วย VK Plus พี่น้องฟังให้ชัดๆ VK Plus ปุ๋ยน้ำทางใบ เกษตรกรเหนือกลางออกใต้ ทุกคนมั่นใจใช้ VK Plus ถูกดีผลผลิตเห็นชัด VK Plus VK Plus ดีจริง VK Plus